มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ความสงสารสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ความแตกสลายดับสิ้นไปไม่
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
คง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
เธอจึงชายสุด ฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี วันนี้เรามีธรรมะ
ที่เงือก
เรามาพบพระศึกษาชีว
เป็นีทุกรกิริยา
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
อยู่หอยร่องรอยสุดีสังเวท
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทาง
ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เราคงจะเคยได้ยิน สุภาษิตที่ท่านกล่าวไว้ว่าความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐนะ หรือสุดยอดแห่งลาภก็คือความไม่มีโรค ภาษาบาลีท่านกล่าวไว้ว่าอโรคยาปรมาลาภานะ ความ ไม่มีโรคเป็นสุดยอดของลาภ แต่ใครเล่าจะเป็นคนที่แข็งแรงตลอดไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย นะทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนเป็นคนป่วยด้วยกันทั้งสิ้น บางคนอาจจะบอกว่า โยมแข็งแรงโยมแข็งแรง โยมสบายดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยไปหาหมอไม่เคยไปฉีดยาอะไรที่ไหนเลย อันนั้น เรียกว่าความต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยมันยังดีอยู่ โรคมันก็เลยยังไม่แสดงอาการแต่คนไหน ร่างกายอ่อนแอ โรคก็แสดงอาการแล้ว คือเชื้อโรคมันมีเยอะแยะเลยทุกวันนี้เนี่ย หรือ มาตั้งแต่ครั้งไหนๆแล้วล่ะไม่ใช่ทุกวันนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเชื้อโรคมันก็มีเยอะเราก็มองไม่เห็น นะที่เขาบอกว่าเชื้อไวรัสมันตัวเล็กๆนะมันอาจจะอยู่ทั่วนะ ตามวัสดุอุปกรณ์ตามสิ่งของที่เราใช้อยู่เป็นประจำ หรือแม้กระทั่ง ในลมหายใจที่เราสูดเข้าไปเนี่ยตามอากาศที่เราสูดเข้าไปเนี่ยก็คงจะมีเชื้อโรค มากมายเยอะแยะแต่ว่าเรามองไม่เห็นแล้วก็สูดเข้าไปทุกวันทุกวัน เราก็จะรู้สึกนะเวลา ตรงไหนที่มันมีกลิ่นแรงๆนะเราก็เข้าใจว่ามีโรคมีเชื้อโรคเยอะละ มีกลิ่นเหม็นกลิ่น แปลกๆนะเข้าทางจมูกเรา มันก็มีเชื้อโรคนะเชื้อโรคมีอยู่ทั่ว คนก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บกันเยอะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะ ถ้าเรา ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยจำนวนมากทีเดียว มีหลายโรคด้วยกันนะไม่ใช่มีโรค ไม่ใช่มีโรคใดโรคหนึ่งอย่างเดียว ผู้ป่วยหนักก็มีผู้ป่วยเบาก็มีผู้ป่วยในป่วยนอกมีหมดนะ เราก็จะรู้สึกสบายใจว่า เราไม่ได้ป่วยคนเดียวในกรณีที่เราป่วยนะเราไม่ได้ป่วยคนเดียวแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคอย่างเดียวมันบางทีก็เกิดจากความพลั้งพลาดความพลั้งเผลอของเราด้วย เราไม่ระมัดระวังบางทีเดินไปตกหลุมตกบ่อ บางทีนี่ หกล้มอย่างนี้ บางที ลุกขึ้นวิงเวียนศีรษะล้มลงอย่างนี้ก็มี ซึ่งเป็นกันเป็นจำนวนมากทุกวันนี้นี่คนที่ล้มแล้วก็ กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นคนไข้คนป่วยติดเตียง เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูเราก็จะป่วยเราก็เป็นคนป่วยดังที่กล่าวนะเอาอย่าง หลวงตาเนี่ยเอาอย่างหลวงตาตอนนี้หลวงตาก็ป่วยนะนี่ ป่วยเป็นอะไรหลวงตาเอาป่วยเป็นอะไร2-3 วันมานี้ไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตเมื่อวันพระ ที่ผ่านมานี่ เดินข้ามถนนก็ไปเหยียบเศษเหล็ก แต่ว่าก็มีสติอยู่มีสติยั้งไว้ไม่ได้เหยียบเต็มเท้า แต่ด้วยว่ามันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะคมก็เลย บาดเนื้อบาดหนังเข้าไป ก็ไม่ถึงกับเป็นแผลแต่ว่ามันช้ำและก็ผุพองขึ้นมาก็ทำให้เราเจ็บปวด เมื่อเจ็บปวดแล้วเวลาเดินก็ต้องเดินยั้งเท้าไว้ทีนี้ก็รู้สึกว่าปวดขึ้นมาตามแข้งตามขาเนี่ยเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าเชื้อโรคต่างๆที่เราสูดหายใจเข้าไปหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ ที่มันจะเป็น เกิดขึ้นกับเราเพราะเชื้อโรคต่างๆบางทีก็ เราก็ไปหามันเองเราก็ไม่ระมัดระวังเอง เนี่ยอย่าง 2-3 วันมานี้ก็เหมือนกัน ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน โควิดป้องกันโควิด ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะเข็มที่4หลวงตาฉีดเข็มที่4แล้วนะเนี่ยลองฉีดลองดูว่าจะมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบอะไรบ้างไหม ก็สังเกตดู 2-3 วันมานี้ก็รู้สึกปวดปวดที่แขนเห็นไหมก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคเหมือนกันปวดที่แขน ปวดที่แขนแล้วก็อาการก็รู้สึกว่ามึนๆศีรษะ ลุกขึ้นก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็มีอาการท้องเสียนะท้องเสียจากอาหารหรือท้องเสียจากวัคซีนก็ ยังไม่แน่ใจก็สังเกตอาการอยู่สังเกตอาการตัวเอง เนี่ยเห็นไหมนี่ก็โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นได้ตลอด แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ รู้สึกปวดฟันอ้าวปวดฟัน ปวดฟันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะท่านทั้งหลาย มันปวดขึ้นไปทางไม่ใช่ปวดเฉพาะฟันอย่างเดียวปวดศีรษะ ตื่นขึ้นมาก็ทำไมเรารู้สึกปวดศีรษะอ๋อสังเกตดูไม่ใช่ปวดไม่ใช่สาเหตุมัน ตรงที่เหตุมันเกิดไม่ใช่ที่ศีรษะเราแต่ว่าเป็นที่ฟันเนาะรู้สึกปวดฟัน แล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าก็ค่อยสังเกตดู ว่าความปวดทุกขเวทนามันเกิดขึ้น ทุกขเวทนาก็กำหนด ทุกขเวทนาเอาเวทนาสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าทุกขเวทนา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาเรามีสติรู้ มีสติรู้เท่ารู้ทันไม่รักษาอารมณ์ไม่ให้อารมณ์เสียไม่ใช่ไม่ให้เกิดความเสียอารมณ์ทำไมมันถึงเจ็บมันถึงปวด ปวดถอนมันทิ้งเลยอะไรเนี่ย บางคนก็จะรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าเราก็มีสติคอยกำหนดดูความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ภาวนาไปมีสติไปมีสติดูความเจ็บความปวดที่ว่ามันมาตักมาเตือนเรา นะมาตักเตือนเรา แล้วก็เมื่อ2 วันก่อนอีกก็เหมือนเช่นเดียวกันเอาเปิดประตูไม่ระมัดระวังประตูหนีบมืออีกอ้าวนั่นเห็นไหม โรคภัยไข้เจ็บนี่ มันไม่ใช่เกิดเฉพาะจากเชื้อโรคเกิดจากความไม่ระมัดระวังเราพอเราหนีบประตูหนีบมือก็ดีตีตะปูค้อนตะปูค้อนตีตะปูนี่มัน ต่อเข้าที่ปลายเล็บหรือว่าที่มือนี่ เราก็ต้องไม่โทษใครก็โทษตัวเราเองไม่ระมัดระวัง ดีนะต้องบอกว่าดีต่อไปเราจะได้ระมัดระวัง มีสติมากยิ่งขึ้น โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกนาม ทุกผู้ทุกนามหน้าที่ของเราก็คือรักษาบางคนไม่อยากรักษานะมันให้มัน เอามันอยากเจ็บอยากไข้อยากป่วยตายไปเลยให้มันตายไปเลย โอ้คนเราเนี่ยมันไม่ใช่ตายง่ายๆนะ กว่าจะตายมันเจ็บก่อนนะมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บมันปวดมันทรมานทุกข์ทรมานนอนคางโอดคางโอยอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้น มียาอะไรก็กินไปกินไป รักษาไป รักษาไปโรคบางอย่างนี่กินถูกอยู่ถูกยามันก็ทุเลาลงเนี่ยอย่างหลวงตาปวดฟันนะที่ว่าเนี่ยพอฉันยาพาราเซตามอลเข้าไปมันก็ดูดีขึ้นอ่ะดีขึ้นมันไม่ค่อยปวด ยานี้ก็ดีนะถ้ามันยาไหนที่ถูกกับโรคของเราเราก็จะบอกว่ามันดีมันดีมันดีกินยาถูกโรคแต่ยาไหนไม่ถูกโรคโอ้มันไม่ดีมันไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นให้รักษาไปนะเมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในร่างกายเราหน้าที่เราก็คือรักษาส่วนจะหายหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับยาอยู่กับหมอ หมอเขาก็มีหน้าที่รักษานะรักษาโรคภัยไข้เจ็บแต่เขาไม่ได้รับประกันว่ามันจะหายนะเขามีหน้าที่รักษาไป นะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาตามโรงพยาบาลเขาถึงมีหมอเวร คอยต้อนรับคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ทุกเวลาเช้าสายกลางวันเย็นดึกดื่นเที่ยงคืนเขาก็คอยต้อนรับ พวกเราอยู่นะเราก็ต้องไปรักษาส่วนจะรักษาหายหรือไม่ก็อย่างที่ว่านั่นนะก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยถ้าเราเป็นไม่มากมันก็หายแต่ก็ไม่หายเสียทีเดียวก็คือทุเลาลงนะ ถ้ามันหายโดยเด็ดขาดนี่ ก็คงจะไม่มีโรงพยาบาลแล้วคนก็คงจะไม่ตายถ้ามันหาย แต่อันนี้มันหายก็มีไม่หายก็มีมันทุเลาเบาบาง อย่างเด็ดขาดเลยไม่เกิดขึ้นมาอีกก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดขึ้นได้ตลอด นะยิ่งอายุมากขึ้นความต้านทานน้อยลงโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะเพราะว่าสังขารมันเสื่อมมันทรุดมันโทรม ให้เราพิจารณา ให้เราพิจารณาว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาท่องไว้ เป็นเรื่องธรรมดาโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปทุกข์ใจว่าแต่ก่อนเราแข็งแรงทำงานทำการหาเงินหาทองได้ เดี๋ยวนี้ต้องมานอนป่วยอยู่อุ้ยนะ ปวดเป็นทุกข์เหลือเกินเป็นทุกข์เหลือเกินหน้าบิดหน้าเบี้ยวอยู่บนเตียงข้าวก็ไม่อยากกินยาก็ไม่อยากทานอย่างนั้น ก็ไม่ถูก เราอย่าไปนอนเป็นทุกข์อยู่บนเตียงคนป่วย เราต้องป่วยด้วยความชื่นบานเอาป่วยด้วยความชื่นบาน ป่วยได้ไงหลวงตาป่วยด้วยความชื่นบานเอาก็ป่วยด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเจ็บจะต้องไข้จะต้องป่วย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะต้องรักต้องเข้าใจอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น คือร่างกายนี่ร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยไปแต่ว่าใจเรานี่ใจเราต้องรักษาให้เข้มแข็งต้องให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาไม่มีอะไรเป็นเครื่องป้องกันได้ดอกในโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรเป็นเครื่องต้านทาน ไม่ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย นะพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสไว้ว่าเตมะยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนะพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูก ครอบงำแล้วนะเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วด้วยความเกิดด้วยความแก่ด้วยความเจ็บ นะด้วยความตายด้วยความโศกด้วยความเศร้ามันไหลมาเป็นขนานขนานเลยมาเป็นชนิดชนิดเลยติดตามเรามา ถ้าเราไปนอนป่วยด้วยความเป็นทุกข์ก็เรียกว่าทุกโขตินนาเราถูกความทุกข์มันเสียดมันแทงจิตแทงใจแล้ว ทุกขปเรตามีความทุกข์รออยู่เบื้องหน้า มันแทงจิตแทงใจแล้วแล้วมันก็รอเราอยู่เบื้องหน้าอีก เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร สังขารเมื่อมันเป็นเครื่องปรุงเครื่องแต่ง มันก็ต้องมีการเสื่อม มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปนะความเจ็บไข้ได้ป่วยถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งของสังขารร่างกายของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติรู้นะรู้กำหนดรู้รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมีสติมีปัญญามีปัญญาคือเข้าใจมันตามสภาวะที่เป็นจริงอย่าไปขัดไปขืนเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ต้องยอมมันนะยอม คำว่ายอมเนี่ยคือยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้แต่ยอมรับสภาพที่มันเกิดขึ้นกับเราว่าเราเป็นคนป่วยเราต้องกินอยู่กินยาเราต้องไปรักษา เราต้องไปรักษาให้หมอรักษาหมอเขาก็ทำตามหน้าที่นะรักษาหายก็ดีไปรักษาไม่หายก็เอาไปเผาไปฝังเท่านั้นแหละ นะเป็นเรื่องธรรมดาให้เรียกว่ามันเป็นอย่างนั้นของมันเองมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเองนะเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนอยู่ตลอดมันเป็นธรรมดาของสังขารร่างกายให้เข้าใจอย่างนั้นว่าเราต้องการความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารร่างกายไม่มีใครในโลกที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แม้แต่คนมีเงินเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยเอามีเงินร้อยล้านพันล้านมีบ้างไหมที่ไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วยมีบ้างไหมซื้อได้ไหมความไม่มีโรคไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ นะหลวงตาก็เห็นหลายคนตายไปหลายคนแล้วนะเจ็บไข้ได้ป่วยทุกๆคนเลย ที่เขามีอายุรักษาไปเนี่ยเข้าโรงพยาบาลดังๆรักษาเขาก็พยุงไปนะชะลอไปนะบางทีสายระยงระเยงเสียบเข้าตรงไหนมีรูก็เสียบเข้าหมดตามจมูกตามโอ้ยนะเห็นแล้วก็น่าสังเวชสลดใจเพราะฉะนั้นให้เราเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นกับเราและก็เกิดขึ้นกับคนอื่น ที่เราเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็น้อมมาที่ตัวเราว่าเราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็จะไม่ปล่อยให้ความทุกข์เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมาครอบงำเรา เราก็จะยอมรับตามสภาพที่เป็นจริงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกๆคนต้องเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่สำคัญก็คือใจเราต้องมีกำลังใจดีเราต้องเข้มแข็ง ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นอนิจจังเป็นความเปลี่ยนแปลง มันเป็นสังขารนะสังขารคือความปรุงแต่งขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานี่เองนะยอมรับตามสภาวะที่เป็นจริงเช่นนี้เราก็จะไม่เป็นทุกข์นะเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย นะท่านก็มองว่า ทำยังไงเราถึงจะหนีความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ท่านก็เข้าใจเนี่ยค้นหาสัจธรรมสัจธรรมมันเป็นความจริงของชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกนามความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันหนีไปไม่พ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้น กับชีวิตของเรานะให้เราเข้าใจอย่างนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะไม่เป็นทุกข์เราก็จะไม่เป็นทุกข์ถึงจะเป็นคนป่วยก็ป่วยอย่างมีความสุข สุขใจนะไม่ใช่สุขกายนะสุขใจใจสงบใจร่มเย็นนะมีเวลาที่จะได้ดูจิตดูใจตัวเองนะ ขัดเกลาจิตใจตัวเองไปเรื่อยภาวนาไปเรื่อยพุทโธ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 เนี่ยไม่ใช่ภาวนาธรรมดาเข้าใจความหมายด้วยรู้ตื่นเบิกบานรู้ตามความเป็นจริงว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารร่างกายที่มันเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกนามไม่มีใครหนีไปได้ไม่มีใคร หลบหลีกหนีไปได้นะแม้แต่ พระพุทธเจ้าท่านก็ป่วยเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าเห็นไหมพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ป่วยเสียก่อนแก่เหมือนกัน เนี่ยเรื่องสังขารร่างกายท่านเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกผู้ทุกนามนั่นแหละแต่ว่าใจเรานี่ต้องสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ใจเราต้องรู้ต้องตื่นต้องเบิกบานตลอดอย่างนี้นึกถึงจะเรียกว่าเราเข้าใจนะเข้าใจความเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะไม่เป็นทุกข์เมื่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นหลวงตาก็ขอฝากไว้ให้เราได้พิจารณาอย่างนี้ยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารร่างกายเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะหนีจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ให้ยอมรับตามความเป็นจริงเราก็จะไม่เป็นทุกข์ธรรมะสวัสดีเจริญพร